โดนไปแล้วอะ กดตรงกลางตรงกลางแผ่นเลย
วันนี้
กดไว้เฉยเดี๋ยวค่อยรูด
เออล็อกไป
ฮัลโหล ว่า
ตำรวจมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ หมดยัง โอเคโอเคเดี๋ยวเอาไปให้ด้วย
แค่ นี่ไม่ใช่เสือธรรมดาเนี่ย เสือใบ กดเลย ดึงตัดว่ะ
สองไฟอยู่เนี่ย
ไงบ้างพี่
ไม่รู้สึกเลยพี่
ไม่รู้สึกเลย พี่
โอเคพี่
อืม รู้สึกไหมพี่
ไม่รู้สึกพี่ มันก็รู้สึกว่าสั่น
เนี่ยแถวเนี้ย
ๆไม่รู้สึกเลย
จริง
ไม่เจ็บนะไม่เจ็บเลย
ของจริงครับ นี่ครับไม่ชา100%นะครับ นี้ตัวแทนของเราก็ ใช้เองเลยนะ รู้สึกไหมพี่
ยังพี่
มีนิดนึงอ๋อยัง
นิดนิดอ่ะ ก็เรารู้สึกว่า สั่นๆมีเข็มลงแต่ไม่รู้สึกเจ็บเลย
เล็บหนอนั่งดูท้องฟ้า ไม่ใช่ ฟ้าที่ขาวสดใส มานั่งเคารพนั่งเคารพ โอ้ยเจ้า ให้มันเคารพ ยืนพอดีเลย
ยังชิลอยู่เลย
เป็นเวลา5 ทุ่มนะคะตอนนี้